สวัสดีครับผมครูวีนะครับผมวันนี้เราก็จะเข้าสู่เนื้อหาของการทำพหุนามนะครับ ต่อจากคลิปคราวที่แล้วนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะสอนเป็นลักษณะของพหุนามในเรื่องที่ยากขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเป็นการคูณพหุนามมีทั้งแบบเอกนามคูณพหุนามแล้วก็พหุนามคูณพหุนามรวมถึง การหารที่เป็นพหุนามหารด้วยเอกนามรวมถึงพหุนามที่หารด้วยพหุนามนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ประเด็นมันอยู่ที่ต้องตั้งใจเรียนดีๆนะเพราะว่าเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เอาไว้ ขอโทษครับเป็นเรื่องที่เอาไว้วัดกันเลยว่า เด็ก จะเรียนวิชาคณิต แบบมีความสุขหรือไม่ถ้าเรียนเรื่องนี้เข้าใจมีความสุขแน่นอนนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทวนที่มันเป็นลักษณะของเอกนามคูณพหุนามก่อนนะครับการคูณเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบเอกนามคูณพหุนามจะเป็นลักษณะคือ มีพจน์หนึ่งพจน์คูณกับพหุนามที่มันเป็นลักษณะหลายพจน์นะครับอันนี้ง่ายนะครับสังเกตดีๆจากวิธีทำเนี่ยเราก็จะกระจายการคูณเข้าไปเลยก็เอา สี่ เอ็กซ์ กำลังสองคูณ ห้า เอ็กซ์ กำลังสามแล้วก็ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองคูณ สาม เอ็กซ์ กำลังสองเอา สี่ เอ็กซ์ กำลังสองคูณกับลบ x แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองคูณกับสองคุณก็จะได้คำตอบเลยนะครับดังนั้นเรามาเริ่มคูณกันเลย วิธีการครับเลขคูณเลข ตัวแปรคูณตัวแปรครับสี่คูณห้าได้ยี่สิบ นะครับ x กำลังสองคูณ x กำลังสามเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ x กำลัง ห้า ต่อครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสามก็เอาสี่คูณเอ้ย สี่ เอ็กซ์ กำลังสองคูณกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองก็เอาสี่คูณสามได้สิบสอง x กำลังสองคูณ x กำลังสองได้ x กำลัง สี่ นะครับไม่ยากนะ อันนี้ไม่มีตัวเลขก็อ๋อจริงๆมันคือลบหนึ่งนะตรงนี้จริงๆคือลบหนึ่งนะครับก็คือสี่คูณลบหนึ่งได้ลบสี่ นะครับ x กำลังสองคูณ x ได้ x กำลังสาม สี่คูณสองได้แปด ไม่มี x ก็แปลว่าได้ x กำลังสองเลยจบ เห็นไหมเท่าตัวนี้เป๊ะนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เอาเลขคูณเลขนะครับลบสิบสองคูณสี่ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด ก็ลบสี่สิบแปด มีตัวแปรไหมถ้าไม่มีลอกมาเลยครับก็เป็น x กำลังสองครับกับ y กำลังสี่ครับ ต่อครับ ลบหกคูณกับสิบสองลบสิบสองลบเจอลบเป็น บวก สิบสอง ห้า หก สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง มี x เอา x คูณ x ครับได้ x กำลังสามครับ มี y ไหมไม่มีดึง y มาใส่เลยครับทันที สิบสอง สาม สามสิบหก x กำลังสองกับ x เป็น x กำลังสาม y กำลังสี่คูณ y กำลังสองได้ y กำลังห้าครับ อย่าลืมนะ เอาแค่เลขชี้กำลังมาบวกกันเฉยๆนะครับ สังเกตดีๆ แบบนี้ง่ายมากๆนะครับ ง่ายมากๆนะครับ อ่ะ เราลองไปดูอะไรที่มัน challenge หรือว่ายากกว่านี้ดีกว่านะครับ จริงๆ เรื่องนี้ผมก็เคยสอนไปแล้วในคลิปเก่านะครับ อันนี้ก็มาทวนกันเนาะ มา เรามาเริ่มที่เป็นลักษณะของพหุนามคูณพหุนามดีกว่า พหุนามคือมันมีสองก้อน คูณสองก้อน หรือสามก้อนคูณสามก้อน สามก้อนคูณสองก้อน อะไรก็แล้วแต่ สามก้อนคูณสามก้อน ไม่จำเป็นแต่ว่ามันจะต้องมีตั้งแต่สองก้อนขึ้นไป สองก้อนคูณสามก้อน สามก้อนคูณห้าก้อนก็ได้ถ้าโจทย์จะให้นะครับ วิธีการครับ ให้จินตนาการเหมือนกับเราตั้งคูณครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับ ยี่สิบสาม คูณกับ ห้าสิบสี่ นะครับ ให้จินตนาการแบบนี้นะ ข้อดูข้อหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราเขียนว่า ยี่สิบสาม คูณกับ ห้าสิบสี่ นะครับ เราจะเอา สี่ คูณ สาม ก่อนถูกต้องไหม สี่ สาม ได้ สิบสอง แต่เราจะไม่ทดเลขนะครับ อันนี้เราจะไม่ทดเลข ดูดีๆนะ แต่ถ้าสมมุติโดยปกติเราก็จะคูณไปเลย สี่ สาม สิบสอง ถูกต้องไหม สี่ สอง แปด ได้เก้า ใช่ไหม ขึ้นหลักใหม่ใส่ศูนย์ข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ ห้า สาม สิบห้า ห้า สอง สิบ สิบเอ็ด แบบนี้ แล้วก็เอาสองบรรทัดนี้มาบวกกัน โดยปกติเราก็จะทำประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราจะทำมาเป็นพหุนามแล้วนะครับ เราก็ใส่ สอง เอ บวก สาม บี กับ ห้า เอ ลบ สี่ บี นะครับ เอามาคูณกันเนาะนะครับ เราก็เริ่มเอาข้างหลังคูณกันก่อนเลย สี่ สาม สิบสอง บวกเจอลบเป็นลบได้ลบสิบสอง b เจอ b คูณ b ได้ b กำลังสอง แค่นี้ ต่อครับ ไขว้ข้างนี้บ้าง ลบสี่คูณสองได้ลบแปด a คูณ b ได้ ab ต่อครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ใส่ศูนย์พจน์หน้า เอาข้างนี้คูณครับ ห้า สาม สิบห้า a คูณ b ได้ ab ตัวข้างหน้า ห้า สอง สิบ a คูณ a ได้ a กำลังสอง อันนี้ได้บวก แล้วก็เริ่มเอาสองบรรทัดมาบวกกันครับ ตัวนี้ก็ได้เป็น สิบสอง b กำลังสอง ไม่มีเครื่องหมายบวกลบแปลว่ามันคือบวกนะครับ ต่อมาลบสิบ ลบแปด บวกสิบห้า ได้บวกเจ็ด ab เห็นไหมง่ายๆ ข้างหน้าก็ได้ไม่มีตัวให้บวกใช่ไหม ก็จะเป็นดึงลงมาได้เลยก็จะเป็น สิบ a กำลังสอง จบข้อนี้ต่อข้อนี้ ง่ายมาก ง่ายมากๆนะครับ อือฮึ อ่ะ เราลองเป็นสามพจน์คูณสามพจน์ดูบ้างนะครับ ให้มันเยอะๆหน่อย ให้มันเยอะๆนะครับ สอง x กำลังสอง ลบ สี่ x ลบหนึ่ง นะครับ อีกอีกอันหนึ่งก็จะเป็น สาม x กำลังสอง บวก x ลบหก ลุยเลย ก็ค่อยๆคูณไปเรื่อยๆนะครับ ลบเจอลบเป็นบวก หกคูณหนึ่งได้หก ลบหกคูณลบสี่ ลบเจอลบเป็นบวก หก สี่ ยี่สิบสี่ ตัวนี้ไม่มี x แต่ตัวนี้มี x ใส่ x ลงมา ลบหกคูณตัวคูณสองได้ลบสิบสอง x กำลังสอง เพราะตัวนี้ไม่มี x ต่อมาครับ ขึ้นบรรทัดที่สองใส่ศูนย์ตัวหน้า x คูณลบหนึ่งได้ลบ x x คูณลบสี่ได้ลบสี่ x กำลังสอง ต่อ x คูณสอง x กำลังสองได้สามได้สอง x กำลังสาม ต่อครับ ขึ้นพจน์ต่อมาก็ใส่ศูนย์ สองตัว สาม x กำลังสองคูณลบหนึ่งได้ลบสาม x กำลังสอง สาม x กำลังสองคูณลบสี่ สาม สี่ สิบสอง ได้ลบสิบสองใส่ไปก่อน x กำลังสาม แล้วก็ข้างหน้าเป็นหก x กำลังสี่ คุยขอลบตรงนี้ออกไปก่อน มันเริ่มเกะกะ หก x กำลังสี่นะครับ แล้วเราก็ทั้งหมดมาบวกกันครับ ตัวหน้าได้หก ตรงนี้ บวกยี่สิบสี่กับลบ x ก็เป็นบวก ยี่สิบสาม x ต่อครับ ตัวนี้ลบสิบสอง ลบสาม เอ้ย ลบสิบสอง ลบ ลบ ห้า อุ้ยเขียนไม่สวยกลายเป็นงง ลบสี่ ลบสิบสอง ลบสี่ กลายเป็นลบสิบหก ลบสิบหก ลบสาม ลบสิบเก้า ต่อมาตรงนี้เป็น สอง x กำลังสามกับลบสิบสองกลายเป็นลบสิบ x กำลังสาม แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ หก x กำลังสี่ นี่คือคำตอบสุดท้ายครับ อ่าโอเคนะ ก็ลองฝึกกันดูนะครับผมอือฮึอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการคูณพหุนามนะครับแล้วเรามาดูต่อดีกว่าที่มันเป็นลักษณะของการหารบ้างนะครับที่เป็นลักษณะของการหาร การคูณก็แค่ฝึกไปเรื่อยๆนะครับไม่ไม่ได้ยากอะไรนะครับทำบ่อยๆเดี๋ยวก็เชียชินนะครับการหารจริงๆก็ไม่ได้ยากนะครับการหารก็ไม่ได้ยากนะแล้วเรามาดูนะครับ การหารเนี่ยถ้าเป็นลักษณะของพหุนาม หารด้วยเอกนามอันนี้จะค่อนข้างง่ายนะครับมันก็จะเหมือนการคูณนะครับถ้าเป็นลักษณะเอาเอกนามมาใช้เนี่ยก็จะไม่ได้ยากอะไรวิธีการก็คือหารไปทีละพจน์ หารไปทีละพจน์หารไปทีละพจน์นะครับเริ่มเลยนะ สิบสองหารสามได้อะไรครับ ได้สี่เนาะ m กำลังสามหาร m กำลังสองได้อะไรครับ ได้ m เราเอาเลขชี้กำลังมาลบกันเนาะ m กำลังสี่หาร m กำลังสี่ไม่เหลือนะครับ ต่อมาครับบวกด้วยครับ สิบห้าหารสามได้อะไรครับได้ห้าครับ m กำลังสองหาร m กำลังสองไม่เหลือครับ m กำลังห้าหาร m n กำลังสี่ได้อะไรครับเหลือ n ตัวเดียว ต่อมาครับ ยี่สิบสี่เอ้ยยี่สิบเอ็ดหารสามได้อะไรครับได้เจ็ดครับ m กำลังสี่หาร m กำลังสองได้อะไรครับได้ m กำลังสองครับ n กำลังสี่หาร n กำลังสี่ไม่เหลือครับ ต่อครับ ลบหกหารสามได้ ลบสองครับ m กำลังสามหาร m กำลังสองได้อะไรครับได้ m ครับ n กำลังหกหาร n กำลังสี่ได้อะไรครับได้ n กำลังสองครับ นะง่ายเห็นไหมค่อยๆทำไปเรื่อยๆโดยที่แทบจะไม่ต้องทดอะไรเลยด้วยซ้ำ ลองดูข้อสองนะครับ ทำเหมือนเดิมหารไปทีละพจน์นะครับ สามสิบหารเก้า ตัดกันนะเอาสามเอาสามตัดนะครับ ก็จะเหลือ สิบ x สิบเพราะเอาสามตัดใช่ไหม อันนี้ก็จะเหลือลบ สาม ห้า x กำลังห้าหาร x กำลังสามเหลือ x กำลังสองครับ ต่อมาครับตัวนี้เอาอะไรตัดได้ครับสามตัดอีกแล้วใช่ไหมครับก็จะเหลือเป็นบวกเพราะลบเจอลบเป็นบวกใช่ไหมครับเอาสามตัดสาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง x กำลังสี่หาร x กำลังสามเหลือ x ส่วนอะไรครับส่วนสาม ต่อครับอันนี้ตัด ตัดหมดเลยถูกต้องไหมก็จะเหลือแค่บวก ตัดหมดเลยเด็กหลายคนชอบเท่ากันเข้าใจว่าเป็นศูนย์นะแต่จริงๆไม่ใช่นะถ้าตัดหมดเลยเหลือหนึ่งนะครับ ตัดหมดเลยจะเหลือหนึ่งนะเหมือนสามหารสามก็จะเหลือหนึ่งนะครับ ต่อเลย อันนี้ก็เริ่มค่อยๆตัดเหมือนเดิม ยี่สิบตัดกับสี่เหลือ ลบห้า a กำลังห้าตัดกับ a กำลังสามเหลือ a กำลัง สองนะครับ b กำลังสี่หาร b กำลังสามได้ b นะครับ บวกด้วยครับสิบสองหารสี่ได้สามครับ a กำลังสามหาร a กำลังสามหาย b กำลังสามหาร b กำลังสามหายก็แปลว่าเหลือแต่สามเฉยๆ ต่อครับตัวนี้มีติดลบด้วย สี่อะไรได้ยี่สิบแปดครับสี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด a กำลังสามตัดกับ a กำลังสามหายครับ b กำลังสองตัดกับ b กำลังสามเหลือ b ข้างล่างแบบนี้แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับถ้าตัดแล้วเหลือข้างล่างก็ต้องใส่เป็นข้างล่างนะครับถ้าตัดแล้วเหลือข้างบนก็ต้องใส่เป็นข้างบน นะ อันนี้ก็ลักษณะดูนะว่า ถ้าเป็นลักษณะของการหารด้วยเอกนามจริงๆก็ไม่ได้ยากนะก็แค่นั่งหารตัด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 ไปเรื่อยๆก็จะจบเลยมีแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติเป็นลักษณะของการหารด้วยพหุนามอันนี้จะเรื่องเยอะละ อ่ะ สังเกตดีๆอันนี้คือจงหาผลหารใช่ไหมครับอันนี้เป็นพหุนามและอันนี้ก็เป็นพหุนามเพราะมีสองพจน์ วิธีการคือเราต้องหารยาวครับเราตั้งหารยาว แบบนี้นะครับแล้วเอาเลขทั้งหมดครับที่เขาให้ใส่เข้าไปครับ แปด เอ็กซ์ กำลังสาม ลบกับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองครับ ลบกับ สิบห้า เอ็กซ์ ครับ บวกเก้าครับ ข้างหน้าได้ สี่ เอ็กซ์ ลบสามครับ วิธีการทำครับ เราต้องโฟกัสที่พจน์หน้าสุดตัวนี้ก่อนเสมอนะครับ พจน์ตัวนี้ก่อนเสมอพยายาม หา ตัวอะไรที่มาคูณตัวเนี้ยเท่ากับตัวหน้า แบบนี้ไปเรื่อยๆหาอะไรที่คูณตัวนี้และได้ตัวหน้าเสมอนะครับเริ่มเลย สี่ เอ็กซ์ คูณอะไร สี่ คูณอะไรได้แปด สี่ คูณสอง ถูกต้องไหมครับวิธีการเขียนคำตอบให้เขียนคำตอบถอยลงมาตัวหนึ่ง แบบนี้ x คูณอะไรได้ x กำลังสาม คูณกับ x กำลังสองแน่นอน และเอาคำตอบตัวนี้คูณเข้าไปในก้อนนี้ทั้งก้อนครับเริ่มเลยครับเอา สอง เอ็กซ์ กำลังสองคูณ สี่ เอ็กซ์ กำลังสามจะได้ แปด เอ็กซ์ กำลังสาม สอง x กำลังสองคูณกับลบสามได้ ลบ หก x กำลังสองครับแล้วคำตอบตรงนี้มาลบกันครับจะสังเกตได้ว่าข้างหน้ามันจะตัดกันหมดพอดี ลบเจอลบเป็นบวกตรงนี้ก็จะเหลือ สี่ x กำลังสอง แล้วดึงพจน์ต่อมาลงมาครับแบบนี้จะได้ลบ สิบห้า x คิดเหมือนเดิมครับ สี่ x คูณอะไรได้ สี่ x กำลังสองครับ สี่คูณอะไรได้สี่ก็คือสี่คูณหนึ่งถูกต้องไหม ถูกต้องไหมครับ x คูณอะไรได้ x กำลังสองครับก็คือคูณอีก x หนึ่ง อันนี้ใส่บวกเพราะว่าไม่ต้องคูณที่มันเป็นบวกเป็นลบอะไรเลยนะครับก็คือได้ หนึ่ง x หนึ่ง x คือ x นะก็เอา x คูณเข้าไปเลยครับ x คูณ สี่ x ได้ สี่ x กำลังสองครับ x คูณลบสามได้ ลบ สาม x แล้วจะมาลบกันครับ ก้อนหน้าเหมือนเดิมครับจะตัดกันหมดพอดีลบเจอลบเป็นบวกจะเหลือลบ สิบสอง x ดึงเก้าลงมาครับ แล้วเริ่มคิดต่อครับ สี่ x คูณอะไรได้ลบสิบสองครับ ลบ สิบสอง x นะก็นึกถึงสี่คูณอะไรได้สิบสองก่อนต้องคูณ ลบสามถูกต้องไหม ต้องคูณลบสามนะครับก็จะได้เหมือนเป๊ะเลยอ่าแล้วก็เริ่มเอาลบสามไปคูณครับก็จะได้ลบ สิบสอง x เอาลบสามคูณลบสามครับได้บวกเก้าครับ ลบกันปั๊บตัดกันหมดเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า แปด x กำลังสองเอ้ยกำลังสามลบกับ สอง x กำลังสองลบกับ สิบห้า x บวกเก้า ถ้าหารด้วย สี่ x ลบสาม จะได้คำตอบเป็น สอง x กำลังสองบวก x ลบสามตามด้านบนตรงนี้ เรื่องนี้ต้องฝึกมากๆนะครับน้องหลายคนเนี่ยทำแล้วก็จะงงๆนะครับต้องฝึกเยอะๆแล้วถ้าสมมุติมีเศษล่ะบางคนถามถ้ามีเศษล่ะก็เขียนไปเลยครับว่าเศษเป็นอะไรอาจจะข้อนี้ก็คือเศษเป็น ศูนย์ถ้าสมมุติเศษเป็นห้าก็เขียนเศษห้าถ้าเศษเป็นเจ็ดก็เขียนเจ็ดก็แค่นั้นเองนะครับ แต่ข้อนี้คือเศษศูนย์เศษศูนย์ต้องเขียนไหมไม่ต้องเขียนเพราะเขียนก็จะตลกทันทีนะครับเศษศูนย์ อ่ะครูยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับให้ดูมาเราลองมาทำกันอีกนะครับเราลองมาทำกันอีก ฝึกทำเยอะๆนะครับก็จะทำได้คล่องนะครับเหมือนเดิมถ้าสมมุติเป็นลักษณะของการหารด้วย พหุนามนะครับก็จะต้องเป็นลักษณะคือเราต้อง ตั้งหารเนาะ ตั้งหารหลักการคือต้องตั้งหารนะครับ มาเขียนเลยดีกว่านะครับ ก็ใส่หารยาว นะครับ หก x กำลังสี่ บวก สาม x กำลังสาม ลบ สิบสี่ x กำลังสอง ลบ x บวกสี่ นะครับหารด้วยอะไรครับ สาม เอ็กซ์ กำลัง สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบหนึ่ง เหมือนเดิมครับเน้นตัวหน้าครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองคูณอะไรได้หก เอ็กซ์ กำลังสี่ก็เริ่มก่อนสามคูณอะไรได้หก สามคูณสองอย่าใส่ที่ตำแหน่งกำลังสี่นะครับให้ถอยไปตัวหนึ่งสามคูณอะไรได้หกครับสามคูณสองครับ x กำลังสองคูณอะไรได้ x กำลังสี่ครับคูณ x กำลังสองครับ แล้วเราก็เริ่มเอา สอง เอ็กซ์ กำลังสองคูณเข้าไปครับก็จะได้ หก เอ็กซ์ กำลัง สี่ครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองคูณกับลบหนึ่งได้ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองครับแล้วเอามาลบกัน ตัวหน้าตัดกันหมด ลบเจอลบเป็นบวกตรงนี้ได้ ห้า เอ็กซ์ กำลัง สาม โอ้ ขอโทษด้วยครับ สองตัวนี้ มันลบกันไม่ได้ถูกต้องไหมครับเพราะว่า x มันไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลัง สาม เอ็กซ์ กำลัง สาม ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองถูกต้องไหม นะครับเพราะอันนี้มันมันยังติดตรงนี้ถูกต้องไหมครับแล้วเราก็ต้องดึงไอ้ตัวนี้ลงมาอีกถูกต้องไหม ซึ่งแปลว่าลบสิบสี่ก็ต้องเอามารวมกับตัวนี้ด้วยถูกต้องไหมครับ ก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลัง สาม ลบ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสอง นะครับ ต่อมาครับก็คิดเหมือนเดิมตัวหน้า สาม เอ็กซ์ กำลังสองคูณอะไรได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสามครับก็คูณแค่ x เดียว คูณด้วย x เดียว คูณ x ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็ใส่บวก x เข้าไปแล้วเราก็เอาไปคูณเลยครับก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสาม x คูณลบหนึ่งได้ลบ x นะครับ สองตัวนี้จากการการอันนี้ลบ ตัวหน้าหายตัวนี้ ลบกันไม่ได้ก็จะเป็นลบสิบหก x กำลังสอง ลบ x แล้วก็ดึงลบ x ตรงนี้ลงมารวมร่างกันเป็น ลบสิบหก x กำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ ต่อมาครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองคูณอะไรได้ลบสิบหก เอ็กซ์ กำลังสอง อันนี้จะเริ่มไม่ได้ละ เริ่มติดเศษส่วนแล้วสิ อ๋อ อ๋อ ครูนึกออกแล้วว่าครูข้ามอะไรไป เนื่องด้วยตัวนี้เนี่ย มันเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ถ้าสมมุติตอนที่เราหาร อ๋อ โอเค ครูเจอที่ครูผิดละนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้มันต้องเป็นลบถูกต้องไหม ลบเจอลบเป็นบวก ตรงเนี้ยมันจะต้องเขียนเป็นบวกสอง แล้วตรงนี้ โอเค ขออนุญาตนะครับ แก้ แก้เลย แก้ยาวๆ ครูขอแก้ แก้ แก้ใหม่ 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 เอาใหม่ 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 ขอแก้ใหม่นะครับ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราหาเนี่ยทุกอย่างมาถูกแล้ว อันนี้ก็คือคูณอันนี้ได้ หก เอ็กซ์ กำลัง สี่ ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าตอนอันนี้คูณลบหนึ่งมันก็ต้องได้เป็น ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง แทนที่เราจะไปเขียนตรงกำลังสามเราก็มาอยู่ที่ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง แบบนี้ ลบเจอลบเป็นบวก ตรงนี้ก็จะติด สาม เอ็กซ์ กำลังสาม ไว้ ลบเจอลบเป็นบวก ตรงนี้กลายเป็นลบ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง เสร็จปุ๊บก็มาคิดต่อ ดึงตัวต่อมาลงมาก็คือดึงลบ x ลงมานะครับ อันนี้ก็คือคูณกับ x ก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสาม แล้วก็อันนี้ได้เป็นลบ x ตรงนี้เอามาแล้วเอามาลบกัน ตัวนี้ก็จะตัดตัวนี้หาย ตัวนี้ก็จะตัดตัวนี้หาย ถูกต้องไหม แล้วก็จะดึงลบ สิบสอง เอ็กซ์ ลงมา แล้วก็ดึงบวกสี่ลงมา เสร็จปุ๊บก็สามคูณอะไรได้ลบสิบสอง คูณด้วยลบสี่นะครับ ก็เอาลบสี่เข้าไป เออ เอาลบสี่เข้าไปคูณเลย ก็จะได้เป็นลบ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบเจอลบเป็นบวกสี่ลบกัน อ่า โอเค ถูกแล้วนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบ ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ สอง x กำลังสองบวก x ลบสี่เศษศูนย์ นะครับ อันนี้คือคำตอบสุดท้าย นะ อ่า ข้อสุดท้ายนี่กระท่อนกระแท่นนิดหนึ่งโทษทีนะครับผม อ่ะหลักการก็คือถ้าสมมุติเราคูณแล้วมันไม่ตรงกับเลขชี้กำลังก็ให้เว้นว่างเอาไว้อย่างนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ไม่ตรงอีกก็เว้นว่างไว้แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้นะครับอือฮึ ก็ยังไงก็ น้องๆก็ต้องฝึกกันเยอะๆนะครับผม ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝึกเยอะๆเรื่องนี้ถ้าทำได้เรียนคณิตตลอดช่วงมัธยมแฮปปี้แน่นอนครับ โอเคครับ สวัสดีครับ